วัสด uh so so like ีครับจากร้านในเบรอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นซัพพอร์ตนะครับของภายนอกอ่านี้จะเป็นของอินเดียนะครับตัวนี้จะเป็นซัพพอร์ตหลังนะครับแบบนี้เลยด้านของกล่องนะครับก็จะมีวิธีการใส่นะครับอ่าอันนี้ก็จะมีไซส์บอกขนาดนะครับ S M L นะครับอันนี้เราจะมีไซส์อกี่นิ้วกี่เซนนะครับอ่าก็จะบอกให้ข้างกล่องหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาแกะออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแกนเล็กนะครับทั้งหมดสี่แกมนะครับตัวนี้ด้านหน้า แกะออกตนี้ตัวนี้เป็นตัวกระชับนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับวิธีการใส่วิธีการใช้งานนะครับเราแกะไอ้ตัวกระชับตัวนี้ออกก่อนสองข้างนะครับแล้วก็แกะตัวนี้ตัวรัดออกนะครับในกเขาจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับว่าเอาทางไหนขึ้นนะครับก็คือทางนี้ขึ้นนี้นะครับรื่ว่าให้โลโก้เขาอยู่ต้านาลงแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ดึงดึงให้ตึงตัวนี้ถ้ามันยังไม่กระชับยังไม่แน่นตัวนี้รัดอีกทีนึงเขจะประมาณนี้นะครับ บ้านจะประมาณนี้ข้อจัดการแบบนี้โอเคครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดบิตอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับขอบคุณครับยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเราลบกวนลูกค้าไปแจ้งที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะคะแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ตั้งสิบคนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าติดลิงก์้เลยที่อยู่ด้านล่างของ y o ยูทูบสอบถาแอดมินได้เลยนะคะหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา0 0 8 8 8 8 8 4 4 6 5 1 7 7หรือ9 9ศูนย์แปดสี่่รานนะคสใจมาดูสินค้้าไดเลยอย่าลืมทงหนึ่งแปดเจ็ะหรือศู ใน3ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะคะ